ตอนนี้นะอยู่ที่หาดใหญ่นะครับ เดี๋ยววันนี้จะพามาตะลุยกินหาดใหญ่ เป็นร้านที่แบบค่อนข้าง local หลายร้านเลยคนบางคนหาดใหญ่ก็ยังไม่เคยกิน อืมอ่าขนมหวาน local ปีไอติมไข่แข็งเป็นร้านที่ขายบักกุเตนะครับสไตล์สิงคโปร์ก็บักกุเตที่นี่ก็จะมีแบบแห้งแล้วก็แบบน้ำอร่อยมาก เป็นซุปใสๆแต่ทรงพลัง มาหาดใหญ่ไม่กินร้านนี้ถือว่ามาไม่ถึงหาดใหญ่ บ้าบิ่นวอฟเฟิลต้องมาเพื่ออันนี้นี่ราดหน้าเส้นใหญ่ชามละ ห้าสิบ บาท แล้วหมูคือให้มาเยอะมากไปกินไก่ทอดหาดใหญ่ แล้วก็ไก่กรอบแล้วฉ่ำๆแบบฉ่ำมากใช้คำว่าอร่อยได้เปลืองมากคลิปเนี้ย สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel NutApiwich นะครับ ตอนนี้นะอยู่ที่หาดใหญ่นะครับ เดี๋ยววันนี้จะพามาตะลุยกินหาดใหญ่ประมาณ สิบ ร้านที่ตั้งใจไว้นะครับ แล้วก็ไม่รู้ว่าจะถึงไหมแต่ว่าจะพยายามให้ถึงเพราะนัดมีเวลาอยู่ที่นี่แค่ตั้งแต่ แปดโมงเช้าจนถึง หกโมงเย็นนะครับ ก็เดี๋ยวจะไปตะลุยกินให้ได้มากที่สุดนะครับ แล้วก็ทำไมนะถึงมาหาดใหญ่ใช่ไหมเพราะว่ามีเพื่อนคนหนึ่งนะครับน่าจะอยู่ตรงนี้ นี่นะฮะคือทายนี่แหละที่เป็นเจ้าของคอนโดตู้เลื่อนได้นะครับนี่นี่คนนี้ใครจำได้มั่งตู้เลื่อนได้ตู้เลื่อนได้ ก็คือมาอยู่หาดใหญ่อยู่แค่ประมาณหนึ่งอาทิตย์
ใช่พอดีเลย
อืมนัดก็เลยต้องมาเพราะว่าเดี๋ยวเพื่อนไม่ว่างแล้วก็คือมาอีกทีหนึ่งปีหน้าเลยวันนี้ก็เลยถือโอกาสมาหาดใหญ่นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะให้เพื่อนพาตะลุยกินนะครับแล้วก็จะเป็นคนขับรถให้เราด้วยวันนี้
ใช่วันนี้เป็นเป็นเป็นโชเฟอร์ครับ
เออก็เออร้านที่นัดกินวันนี้ เป็นร้านที่แบบค่อนข้าง local หลายร้านเลยอย่างร้านเนี้ยเป็นร้านศิริแต่เตี้ยมนะครับคือปกติแล้วอย่างคนส่วนใหญ่ที่มากินที่เนี่ยจะไม่ค่อยรู้จักศิริแต่เตี้ยมนะฮะนั่นก็เลยพามาที่นี่เป็นแบบ local จริงๆคนบางคนหาดใหญ่ก็ยังไม่เคยกินนะครับแล้วก็เดี๋ยวตอนบ่ายๆก็จะมีไปกินร้านขนมหวาน local ไปกินไอติมไข่แข็งไปกินไก่ทอดหาดใหญ่แล้วก็บักกุเตต่างๆที่แบบเด็ดทั้งนั้นเลยแต่ละร้านนะครับก็เดี๋ยวรอติดตามแล้วก็เออเดี๋ยวพาไปคาเฟ่ที่เป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของเมืองหาดใหญ่ด้วยนะครับ สั่งอะไรไปบ้างอ่ะ
เนี่ย
อ๋อหุยทุกคนติ่มซำที่นี่แบบมี
เหรอ สบายมาก
มีกั้ง
อันนี้ของใคร ของใคร
อันนี้มีอะไรบ้างเหรอครับ อันนี้
ไก่นี่หรือหมู ไก่ไก่
อ่าข้าวเหนียวไก่ อันนี้ก๋วยเตี๋ยวหลอดเหรอครับก๋วยเตี๋ยวหลอด โอ้โห อันนี้คืออะไร
ปู เน้นเน้น
ปูเน้นๆนะฮะที่นี่คือเครื่องดี นอกจากเอ่อติ่มซำตรงนี้นะครับ ก็จะมีพวกขนมจีบซาลาเปา ตรงนี้ด้วยนะครับทุกคนที่เขานึ่งมาไว้แล้ว ร้านเนี้ยจะเป็นสไตล์ติ่มซำ homemade มากๆทำกันเองธุรกิจครอบครัว นะครับวัตถุดิบใช้วัตถุดิบแบบอย่างดีนะฮะ เดี๋ยวรายละเอียด location ร้านเนี่ยนะจะแปะเอาไว้ให้ใน description นะครับ คือเป็น Google Map link แล้วก็มาตามได้เลยเผื่อเออนะจะไม่ได้แบบบอกที่อยู่ละเอียด เพราะว่าไม่รู้จริงๆว่าแถวเนี้ยมันเรียกว่าอะไรนะครับ บอกได้แต่ชื่อร้านนะฮะ โอ้มาแล้ว อื ม ดูดีมาก นี่เราจะกินหมดไหมเนี่ย
โอ้ยไม่พอแค่นี้
อย่าบอก อันนี้คือแค่ร้านแรกนะทุกคน เราสั่งอะไรมาบ้างเนี่ย มีอันนี้ลูกชิ้นกุ้ง ติ่มซำปูแล้วข้างล่างเป็นเบสแบบกุ้งกับหมูสับรวมกัน แล้วก็ข้างบนแปะด้วยปูกระดูกหมู
อืม
ฮะ อันเนี้ย
ก๋วยเตี๋ยวหลอดปะ
อันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวหลอดไส้ผัก ติ่มซำที่นี่มีกั้งด้วยเท่าไหร่ก็ไม่รู้นะอันเนี้ยโอ้โหขนมจีบนี่
น้องจิบดูดีโคตร
ลูกเล็กๆ แต่ว่าแบบจิ๋วแต่แจ๋วแน่นอนดูดิ เออขอกินก่อนเลยดีกว่า
ชิมให้ร้านชิม
แบบไม่ต้องจิ้มทั้งสิ้นอ่ะ อืม
ร้อน อืม ดีไหมชิมแล้วนะ
อยากรู้ราคาเลยอ่ะ โทษนะครับ อันนี้เท่าไหร่นะครับ
อันนี้ก็ สองสี่หกสองเข่ง
เพลงเพลงละกี่บาทครับ
เข่งละยี่สิบ
ลูกละห้าบาท อืม
อืม
ใช่ปะ
อืม
อืม มันเป็นซอสพริกบวกกับ
อืม
ซีฟู้ดเหรอ อืม
Very good
มันพริกไม่หวานนะ
ดีปะ
มึงใส่ซีฟู้ดให้กูด้วยเหรอ
ใส่พริกน้ำส้มกับหวานจะหวานอย่างเดียวปะ อืม ถ้าบอกว่าเป็นสูตรอย่างนี้ต้องกินผสมกัน
อ๋อเหรอสูตรเขาเหรอ อ๋อ ทุกคนไอเนี้ย คือมันคือน้ำจิ้มหวานบวกกับไอ้พริกน้ำส้มมันคือแบบเป็นสไตล์ของหาดใหญ่ที่เขากินกันเนี่ย หวานหนึ่งเผ็ดอันหนึ่ง มันจะมีความแบบเผ็ดๆแต่ว่าน่าขอหวานอันเดียวดีกว่า เผ็ดไป
ได้ ช่วยอยู่นะ
แต่บอกเลยว่าขนมจีบคือแบบดีมาก
ดีเนาะ
แล้วเบสเขาอะกุ้งเยอะ
อืม
หมูน้อย แล้วหมูเป็นหมูที่ไม่มัน มาเดี๋ยวเรากินก๋วยเตี๋ยวหลอดกันทุกคน
อืม
โคตรอร่อย
ลองชิม
โคตรอร่อย หวาน หอมแล้ว แล้วมันมีข้างในมีน้ำแบบจุยซี่ตัดกัดเข้าไปแล้วมีน้ำออกมาแล้วมันแบบโอ้โหหอมมากเลยอะ
อืม
แล้วหน่อไม้แบบ ไม่นุ่มไม่ไม่แข็งเกินไปแบบ
นุ่ม
texture กำลังดีนะ น้ำจิ้มอันนี้มาแล้วขอลองแบบ
ใช่มัน
เปล่าๆก่อนแล้วกันนะครับ กินฮะเก๋า
โอ เค จิ๋วจิ๋ว
อ่า
ดีแน่เลยอ่ะ
เนื้อแน่นหอมอร่อยเออกินแต่ซอสหวานอะ ดีกว่าสุดท้ายที่อยากลองคือกุ้ยช่ายทุกคน อืม มาไส้เนี่ยแน่น
อืม
ๆนี่ อร่อย แป้งหนากำลังดีไส้ดีหอม อร่อยหมดเลยร้านนี้ ก็เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ร้านที่สองนะครับร้านที่สองบอกเลยก็เด็ดเหมือนกันนะครับเป็นร้านที่ พิเศษอะมากๆนะครับจาก พี่ไทย
คือคือวันเนี้ย ไม่มีร้านไหนไม่พิเศษ
เออ
พิเศษ
จริงๆคือกว่าจะได้ร้านพวกนี้มาคือมันยากลำบากมากเว้ยแบบ
พิเศษทุกร้าน
revise แม้กระทั่งนาทีสุดท้ายคือเมื่อคืนอะ revise แบบ revise แล้ว revise อีก
เลือกยากสุด
เพราะเรามีเวลาจำกัด คิดว่าเดี๋ยวต้องมี อี พี สอง รอติดตามนะครับที่ร้านต่อไป ตื้อตีบอกว่า ห้ามไปจากร้านนี้ถ้าไม่ได้รีวิวนี้ใช่ปะ
ใช่แบบหมูหมูมีปู
มันเด้งเด้ง
เด้งกรุบ
แล้วมีปูมาอืมอร่อย ทุกคนมันไปไม่ได้จริงๆอันนี้ก็อร่อยมันแบบเป็นข้าวข้าวเหนียวนึ่งไหมแล้วมันหวานแล้วมันหอมมากอ่ะ อือหืออันนี้คือโคตรอร่อย
โครงหมูน้ำแดง
ซี่โครงหมูน้ำแดงโอ้โหน้ำมันแบบหวานกำลังดีแล้วหมูมันนุ่มมากๆเฮ้ยทุกคนเรา
เห็นเห็นนัดเห็นนัดกินแล้วแบบไม่ไหวจริง
คลิปนี้คลิปเดียวพอปะ อยากกินอื่นๆแล้วในร้าน
เลื่อนตัวเลื่อนตัวค่อยกลับ
คนเมื่อกี้เราตื่นเต้นจนลืมลืมกินกั้งแล้วยี่สิบบาทอ่ะใช่แบบว่าชิ้นละสิบบาทปะเออ ไม่คาวเลย หวานแน่นๆ อร่อยกว่าแบบในร้านอาหารซีฟู้ดบางร้านอีกอะโอเคเราไปร้านต่อไปได้แล้ว
สามรอบแล้วนะสามรอบแล้ว
ยังมุกอ่อนไม่ได้
สามรอบมาต่อไป
ร้านที่สองนะครับมีชื่อว่าโกตี๋โอชานะครับเป็นร้านที่ขายบักกุเตนะครับสไตล์สิงคโปร์ก็บักกุเตที่นี่ก็จะมีแบบแห้งแล้วก็แบบน้ำอ่างงไหมมีแบบแห้งแล้วปกติอ่ะไม่เคยกินแบบแห้งเลยไปสิงคโปร์ก็ไม่เคยกินแห้งอันนี้เป็นแบบแห้งครั้งแรกที่จะมาลองนะครับบรรยากาศร้านก็คือดูขลังมากดูเป็นความแบบสิงคโปร์ความจีนนะฮะทุกคนดูดิ อืม โห คนอันนี้คือเขาผัดแบบหมูกรอบพริกกระเทียมกันสดๆตรงนี้เลยโอ้โห อ๋อกระทะทุกอันต้องร้อนหมดเลย อันนี้คือทำปกติอะไรครับแห้งเหรอครับ
ปลาหมึกแห้ง
มีอะไรบ้างนะครับ
ปลาหมึกแห้ง
ปลาหมึกกุ้งแห้งพริกแห้งกระเทียม
ขิง
ขิง
แล้วก็รากผักชี
แล้วก็รากผักชี กลิ่นกระเทียมคือหอมมาก
กระเทียม
เทียม
อันนี้จะเป็นซอส
ซอสปรุงรสเหรอครับ
ค่ะ
ซอสก๋วยเตี๋ยวแห้งนะทุกคน บักกุเตน้ำร้อนๆมาแล้วครับ โอ้ดูดีมาก เดี๋ยวขอกินบักกุเตแบบน้ำก่อนเดี๋ยวมันจะไม่ร้อนนะครับแล้วความพิเศษก็คือเพิ่มเป่าฮื้อมาแล้วชามเนี่ยทั้งหมดแค่สองร้อยยี่สิบนะครับแล้วคุณดูนี่ ซี่โครงซี่โครงหมูกระดูกหมู
ไปเปื่อย
เนาะ โหเปื่อยๆแล้วชิ้นใหญ่มากดูดิ
สดชื่น
อร่อยมากเป็น ซุปใสๆแต่ทรงพลังแบบเชงๆอ่ะอารมณ์แบบเฮ้ยโคตรดีอ่ะแล้วหอมเครื่องเทศหอมสมุนไพร อร่อย อ๋อใส่ใส่กับน้ำจิ้มก่อนเหรอ
ก็ลองลองกินแบบไม่จิ้มแล้วก็จิ้มดูก็ได้
อ่า
ละลาย
มันมันไม่ได้เปื่อยแบบเปื่อยไปเลยนะมันเปื่อยแบบได้เคี้ยวนิดนึงแต่ว่า มันจะมีมันที่แทรกมาด้วยแล้วมันนุ่มมากหอมมาก
คือบ้านเราก็คือพริกน้ำปลาแหละแต่ว่า
ตัดตัดเลี่ยนเลี่ยนอ่า
ใช่
มันจะมีรสแบบรสเปรี้ยวกับรสเผ็ด แล้วหมูอ่ะมันมีรสหวานใช่ปะทุกอย่างมันเข้ากันโคตรลงตัว อืมเพื่อนบอกว่าให้รีบกินไก่คือเด็ดสุดของร้าน
เป็นไก่บ้านมันไม่ได้เป็นไก่เนื้อเนื้อมันจะมีความแบบเป็น
อ่าไก่บ้านเนื้อ
มัดมัดเนื้อแน่นๆ
แน่นแน่นแน่นฉ่ำๆใช่ปะ
เออแต่ว่าไม่ได้เหนียวขนาดนั้น
ไก่แบบกรุบกรุบหนึบหนึบเนื้อแน่นเด้งเด้งไก่บ้าน แล้วตัวซอสที่ราดมาคล้ายๆซีอิ๊วแต่มีความหวานและเข้มข้นอ่ะก็อารมณ์เหมือนร้านที่เรารู้จักนั่นแหละ พูดได้ชื่อได้ไหมแบบคล้ายๆแบบซอสบุนตงเกียอะไรอย่างนั้นอ่ะ
แต่ว่าเข้มข้นกว่า
มันเข้มข้นกว่า นี่ น้ำจิ้มเขาคือดูดีมากแบบ พริกกระเทียมมาเต็ม ซอสดีมากมันแบบเปรี้ยวๆหอมๆแล้วแบบ หวานอ่ะ ไม่รู้จะอธิบายยังไงเลยอ่ะ โอ้ ใช้คำว่าอร่อยได้เปลืองมากคลิปเนี้ย
อร่อยจนเหงื่อแตก
จริงๆ โอ้ข้างในมันคือมีอะไรบ้างเนี่ย มีกระดูกหมูมีหมูกรอบ มีเครื่องในด้วย
ขอน้ำซุปเพิ่มนะครับ ขอเยอะๆเลย
รสชาติมันคล้ายๆแบบผัดซอสอ่ะอืมหอมๆแต่ว่านั่นน่ะชอบแบบซุปมากกว่ามันได้สดแล้วมัน มันแบบมันดีอ่ะกระเทียมผัดกันสดๆกระเทียมหอมมาก ตัวหมูก็คือยังไม่ได้แบบ ขนาดนั้นนะชอบสไตล์หมูกรอบที่มันแบบว่าทอดมาแล้วมาผัดอันนี้มากกว่าอ่ะปิดท้ายหน่อย หนังขยา โอ้ย ดีซอสเหมือนแบบว่า ข้นๆเหมือนคล้ายๆนมข้นอ่ะแต่แต่หวานกว่าทางไข่ไข่ทางขยะไข่ไข่
ต้องถอด
ร่อยร่อยแรง
หรอยแรงแกงใต้
ได้อยู่ได้อยู่
ร้านต่อไปก็
สำเนียงแท้ๆต้องทำอย่างนี้ ในโชว์โชว์โชว์ให้คนนี้โชว์ให้คนนี้โชว์
ไหนไหนเอาดิเอาดิเอาดิ
หรอยแรงแกงวัว หรอยแรงแกงใต้นะคะ
โอเคเดี๋ยวไปเจอกันร้านต่อไปนะครับ ร้านที่สามของเราวันนี้นะครับมาหาดใหญ่ไม่กินร้านนี้ถือว่ามาไม่ถึงหาดใหญ่นะฮะ
ไม่ถึงค่ะ ไม่ถึง
กล่าวโดยติติแล้วก็ทายเป็นร้านขนมจีนใต้ แท้ๆเลยไหม
ใช่ก่อนนี้คืออยู่มาเลแล้ว
โอ้โห <laughs> นี่ชื่อร้านว่า ขนมจีนป้าชื่น สวัสดีครับมีแกงอะไรบ้างครับผม
มีแกงน้ำยาลูกมีน้ำยา น้ำยา
ครับ
แกงใต้นะ
มีน้ำยาแกงใต้
อ่านี่ไตปลา
ไตปลา
นี่แกงน้ำพริก
น้ำพริก
น้ำพริก
ครับผม
นี่แกงเขียวหวาน
โอ้ยน่ากินมาก โอ้ย
แล้วก็แกงน้ำยาป่า
อ่างั้นผมเอาเขียวหวานหนึ่งแล้วก็ไตปลาหนึ่งครับ
โอเคอย่างละจานนะลูก
อย่างอย่างละจานใช่
ได้ครับ
โอเคชามนี้นะครับราคาสามสิบห้าบาทแล้วให้เครื่องมาเยอะมากชอบมากแล้วก็อันนี้สามสิบบาทนะฮะนี่จริงๆแล้วการกินของคนที่เนี่ยเขาแนะนำว่าให้ใส่ผสมกันแบบนี้ ก็คือเขียวหวานผสมกับไตปลาแต่ว่านัทอยากกินแยกก่อน อืม เขียวหวานที่เนี่ยเขาจะไม่ได้แบบข้นๆนะ เขาจะเป็นเขียวหวาน น้ำๆหน่อยแต่ว่าเครื่องแกงหอมแล้วมีรสชาติออกไปทางเผ็ด แล้วมันเป็นแกงที่มันไม่เลี่ยน ไม่ได้หนักไปทางกะทิ แล้วที่เด็ดของเขาคือเส้นเส้นเขาจะ กรึบๆไม่เละเส้น เส้นดีมาก อึชไก่ดูกรอบนะจากหั่นแบบ รู้สึกได้ถึงความกรอบ
แกงไก่ก็เผ็ดแล้วอ่ะ
อร่อยอร่อย อืมกรอบอร่อย เค็มๆดี เดี๋ยวลอง ไตปลานะโดนขู่ว่ามันเผ็ดมากๆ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 ดูสีดิ อืมโห คำเดียวคือเผ็ดเลยจบพอ พอแล้ว นี่ <laughs> ผสมกันแล้วมันอร่อยเลยอ่ะกลมกลมกล่อมคืออันนี้มันเผ็ดอันนี้มันหวานนัวฮะรสชาติ ด้วยกันอร่อยเลย ด้วย น้ำกระเด็น เผ็ดว่ะ โอเคนะครับก็มามาตามได้นะฮะร้านนี้ไม่ผิดหวังไก่ทอดดี เรามาเบรกจากของคาวของหวานอะไรกันบ้างมาที่ร้านกาแฟเรามาเติมคาเฟอีนให้กับคุณทายเขาหน่อยที่ร้าน Local HDY นะครับคอนเซ็ปต์ของร้านนี้คือเขาเป็นการ modernize เมนูของหาดใหญ่เพื่อให้คนแบบรุ่นใหม่กินได้ง่ายขึ้นเช่นขนมบ้าบิ่นเขามาทำเป็นแบบบ้าบิ่นวอฟเฟิลนะฮะแล้วการตกแต่งร้านเขาอ่ะคือสวยมากนะครับมีความแบบมินิมอล นี่ตัวนี้ที่จะสั่งวอฟเฟิลบ้าบิ่นที่นะพูดถึงเอาวันนี้หนึ่งครับ แล้วก็เอาระโนดอันนึงครับ แล้วก็ เอาอะไรไหม
คาราเมล
คาราเมลแมคคิอาโต้
มาเกียโต้
ทั้งหมดเท่าไหร่ครับ สองร้อยห้าสิบ บาท รับบัตรเครดิตครับ รับค่ะ โอเค ร้านไหนรับบัตรเครดิตเนี่ยเราก็จะใช้บัตร Tomorrow ในการจ่ายตังค์นะครับ เป็นบัตรที่แบบดีมาก เพราะว่าปกติอะถ้าเราใช้บัตรเครดิตทั่วไปใช่ไหมมันต้องสะสมแต้ม แล้วก็ต้องเอาแต้มไปแลกนู่นแลกนี่ แต่ว่าบัตรเนี้ยก็คือรับ cashback ไปเลยสูงสุด สามเปอร์เซ็นต์แล้วก็นัดอะเลือกหมวดที่เป็นร้านอาหารใช่ปะพอมากินร้านเนี้ยก็คือรับ cashback ไปเลย สามเปอร์เซ็นต์แล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็นแบรนด์ดังตามนี้นะครับรับ cashback ไปเลยสูงสุด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ขอบคุณครับ นี่แล้วก็ถ้าเกิดว่าใช้คู่กับแอป ยู โอ บี Tomorrow นะชีวิตแบบดีขึ้นง่ายมากๆเลยเดี๋ยวจะไปแบบสอนใช้ข้างในมันมันมันดีจริงๆนะฮะระหว่างรอขนมเดี๋ยวพาเดินทัวร์ร้านก่อนนะครับแบบเข้ามาแล้วชอบร้านมากกลิ่นกาแฟหอมๆบรรยากาศดีดีไหม
ดีมาก
เนี่ย สังเกตเลยเขาจะผสมผสานความ local เข้ามาเนี่ยอย่างเก้าอี้เอยก็ไม่ได้มีความ modern อะไรขนาดนั้นนะครับแล้วก็อย่างตัวพัดลมนี่เห็นปะพัดลมแบบว่า local local ตอนแรกอะที่เราบอกว่าใช้บัตรเครดิต Tomorrow เนี่ยคู่กับแอป ยู โอ บี Tomorrow เนี่ยมันดีเพราะว่าแอปเนี้ยมันใช้งานง่ายมากเราจะโอนจ่ายสแกนจ่ายรูดบัตรอะไรอย่างเงี้ยได้ง่ายมากๆเลยนะครับแล้วก็ในแอปเนี่ยมันจะมี Smart Insight ก็คือจะมี เอ ไอ คอยจับพฤติกรรมการใช้เงินของเรานะครับเวลาเราใช้ไปแล้วเนี่ยสมมติในแต่ละเดือนเนี่ยมันก็จะมีสรุปให้ว่าเราใช้ในแต่ละหมวดไปเท่าไหร่เสร็จปุ๊บมันก็จะสรุปเป็นกราฟให้ว่าในเดือนตุลาใช้เราใช้ยอดเท่าไหร่เดือนกันยาเราใช้ไปเท่าไหร่มันก็จะ compare ให้แต่ละเดือนก็คือชีวิตจะง่ายขึ้นมากๆเลยทุกคนแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่น่าชอบมากเลยคือเราสามารถตั้ง budget ได้ด้วยว่าเราจะไม่ใช้เกินเท่าไหร่นะครับอย่างอันเนี้ยนะตั้งค่าอาหารเครื่องดื่มไป สามหมื่น บาทใช่ปะเวลามันถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันก็เตือนเราว่าเออคุณใช้ไปแล้วนะ หมื่นห้าพัน ใช้ไปแล้วนะ สองหมื่น กว่าบาทหรือว่าคุณใช้เต็มวงเงินแล้วนะมันทำให้เราอ่ะควบคุมงบในการใช้เงินได้มากขึ้นได้ดีขึ้นนะครับคือแอปเนี้ยเราสามารถคุย live chat กับเจ้าหน้าที่ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยเดี๋ยวลองนะสวัสดีครับ นี่ เขาก็จะ มีเด้งมาให้เราอยากจะคุยเรื่องอะไรโปรโมชั่นบัตรเครดิตสินเชื่อต่างๆหรือเราจะติดต่อเจ้าหน้าที่ก็กดติดต่อเจ้าหน้าที่ได้เลยสะดวกมากๆนะครับทุกคนมันเป็นแอปที่แบบทุกคนต้องมีแล้วก็เป็นบัตรเครดิตที่ทุกคนต้องมีจริงๆสำหรับใครที่สนใจสมัครบัตรเครดิต Tomorrow นะครับตอนนี้มีโปรโมชั่นดีมากๆเลยนะฮะคือต่อแรกเนี่ยรับไปเลย cashback ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อใช้จ่ายรูดบัตรในร้านอาหารนะครับแล้วก็ต่อที่สองรับส่วนลดสูงสุดหกร้อยบาทเมื่อใช้จ่ายที่ Barbecue Plaza นะครับก็คือ ลดเยอะมากจริงๆนะครับมาสมัครได้เลยนะเราแปะรายละเอียดเอาไว้ให้ตรงนี้นะครับมาสมัครเยอะๆนะครับต้องมีจริงๆนะครับโอเคเดี๋ยวเรามากินกาแฟกันดีกว่านะฮะอันนี้น่าจะเป็นของยศเนาะคาราเมลแล้วก็ที่เราสั่งมาคืออันนี้ละโนดนะครับเป็นน้ำมะพร้าวบวกกับน้ำตาลโตนดแล้วก็ใส่ช็อตเอสเปรสโซ่กาแฟเข้าไปโอ้โหเขามีเนื้อมะพร้าวข้างบนด้วย โอ้ อร่อยอ่ะ มันได้ความหวานจากน้ำมะพร้าวความหวานความหอม แล้วก็เพิ่มรสชาติแบบเอกลักษณ์ด้วยน้ำตาลโตนดที่มันมีความหวานเป็นเอกลักษณ์อ่ะแล้วมีเนื้อมะพร้าวอีกอ่ะแล้วมะพร้าวคือ เป็นมะพร้าวอ่อนมากนี่ อ่อนมากจริงๆ เห็นปะ
เห็นเห็น
บ้าบิ่นวอฟเฟิลนะครับคืออันเนี้ยนั้นตั้งใจมากินตั้งแต่เมื่อ สองสาม ปีที่แล้วแหละที่เขาเปิดใหม่แล้วเขามีเมนูเนี้ย
เฮ้ยแต่ใส่ดีนะที่ไปเดินที่ hiking ที่จอร์เจียมา
อร่อย กรอบ หวานหอม ฟังนะ
อืมเสียชัดมาก
อืมหอม อร่อยหวานถึงพอดีมากเลยให้เพื่อนๆชิม
กรอบนอกนุ่มในค่ะ อืม
อืมนะ
ดังมาก
ต้องมาเพื่ออันนี้นี่
อืม
เนี่ยอันนี้อันนี้เห็นชัดเห็นความแบบมะพร้าวเห็นบ้าบิ่น เดี๋ยวเราขอนั่งซึมซับบรรยากาศอุ้ยทายเหลือให้
ไม่ต้อง
เหลืออย่างเงี้ยอย่าเหลือเลยพี่นัท
เออ
อย่างเงี้ยพี่นัทแค่เอาลิ้นตวัดก็คือกินเข้าไปแล้ว
เดี๋ยวขอซึมซับบรรยากาศร้านนี้เดี๋ยวเจอกัน
ทำไมของ
ร้านที่นี่ร้านห้าสี่ฮะต่อไปร้านที่ห้า ทุกคนคือเสียใจมากร้านมันเรือยที่ตั้งใจมากินคือแบบว่าไม่เปิด เสียใจมาก
เสียใจมาก
แล้วก็ไปเช็คมาสองสาขาแล้วก็ไม่เปิดทั้งสองสาขาเลยไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามากินร้านของหวานอื่นเรียกว่าร้านไทยๆนะครับเป็นไอศครีมไข่แข็ง อันนี้สามสิบห้าบาทนะครับจะมีเอ่อไอติมประมาณ สี่ห้า ลูกแล้วก็ใส่เครื่องท็อปปิ้งได้สี่อย่างแต่นั้นใส่แค่สองอย่างก็พอแล้วก็ปักไข่มาอีกอันนึง กะทิเข้มข้น หวานมัน และไข่หอมมาก เครื่องเขาดีมากเดี๋ยวตักกับเอ่อข้าวเหนียวแล้วก็ลูกเดือย อืม อร่อย แล้วข้าวเหนียวนะไม่ใช่ข้าวเหนียวธรรมดานะ เป็นข้าวเหนียวที่มีความหวานในตัวแล้ว แล้วหอมอ่ะ อร่อยสามสิบห้าบาทให้เยอะอยู่นะจริงๆอืมอร่อยมาก ร้านที่หกของเราวันนี้นะครับมีชื่อร้านว่าราดหน้าราโดนะฮะร้านนี้เนี่ยจะเป็นแบบก็คือราดหน้าแล้วก็ผัดซีอิ๊วปกติทั่วไปแต่ว่าเดี๋ยวดูกันว่ามันจะแบบเด็ดอะไรยังไงบ้างเป็นร้านที่ไทยแนะนำมานะครับ คุณนาก็ผัดคนเดียวเลยครับทำคนเดียวเลยครับ อ๋อ ผัดคนเดียวเลยนี่แล้วก็มีลูกชายคอยช่วยลูกมืออยู่ข้างหลัง
เป็นเหลืองค่ะ
นะ
มันบินแล้ว
อันนี้เป็นราดหน้าเส้นใหญ่ชามละห้าสิบบาทนะฮะหอมหอม หอมมากแล้วหมูคือให้มาเยอะมากคือนัดอ่ะเป็นคนที่ชอบกินราดหน้ามากที่กรุงเทพแต่ว่าปกติสั่งราดหน้าก็จะได้หมูอยู่สามชิ้น อันนี้ห้าสิบ ได้หมูเยอะ รู้สึกว่ามันเค็มไปหน่อยอ่ะแล้วชอบแบบชอบหวานกว่านี้นิดนึงนัวนัวนี่มันเค็มๆแล้วเส้นไม่ได้หอมกระทะ
แนะนำว่า นี่คือ
แต่หมูดี
หมูคือที่สุด
หมูอร่อย
ชิมคะน้าชิมคะน้า
โอเคมาว่าคะน้าอร่อย
เออ
อืมคะน้าดีจริง คะน้าแบบ ไม่มีกลิ่น
อืม
ผัดซีอิ๊วนะครับแล้วก็เป็นเส้นหมี่เหลืองนะฮะคล้ายๆอารมณ์แบบหมี่ฮกเกี้ยนเลยไหม น่าใช่นะ
คือไอ้เงินประกันตกแต่งอะให้มองว่า ให้ว่าให้ให้มองว่าถ้าถ้าอยู่ตรงกลางนะให้มองว่าต้องจ่ายเพราะว่าหนึ่ง
อันนี้อร่อยกว่าราดหน้า
ใช่
ใส่พริกเติมน้ำตาลพริกน้ำส้มนิดนึง
อะไรก็ได้ที่ไม่เกี่ยวกับการเข้างานถ้าว่าลูกค้าลูกค้า
อร่อยเลย ทุกคนเนื่องจากร้านไก่ทอดหาดใหญ่อ่ะมันเปิดเย็นประมาณ สี่ห้า โมงแล้วมีเวลาเหลือประมาณ สองสาม ชั่วโมงแล้วเมื่อกี้หลังจากกินราดหน้าเสร็จใช่ป่ะทุกคนปวดฉี่ก็เลยมาเข้าห้องน้ำที่ลีการ์เด้นพลาซ่าแล้วระหว่างออกมาจากตึกก็เห็นร้านโรตีกับร้านชาชักนะครับในใน tunnel ตรงนี้ โอ้ โอ้ยอุ้ยน้ำมันกระเด็นใส่มือ โอเคโรตีสามสิบห้าบาทแล้วดูบางกรอบมากๆ อืมอร่อย ข้างนอกกรอบข้างในแบบหนึบๆแต่ว่าแอบมันเลี่ยนไปหน่อย แต่รสชาติโดยรวมถือว่าดี ชาเขาแบบ สีสวยมากๆ อืม มีความนุ่มๆนัวๆหวานน้อย แล้วชาหอม หนึ่งสองสาม นี้เราเจอ แฟนคลับนะสดใสอายุเท่าๆกันเป็นเพื่อนกันเลยม สี่ ฮะได้อยู่ปะเหมือนเหมือนแก๊งม สี่ นะเดี๋ยวจะมากินร้านไก่ทอดร้านนี้ชื่อร้านว่าไก่ทอดวานิตานะ อันไหนสะโพกบ้างอะพี่ สะโพกนี่อะไรครับ หน้าอก อันนี้น่อง นี่ปีก เดี๋ยวเรากินไก่ทอดก่อนแล้วแบบตอนนี้คือมาแล้วมันหอมมากๆอ่ะใช้มือเลยได้ปะ
ต้องกินกับมือ
เนาะ
อร่อยเพราะว่าข้าวมันจะหัก
อืม กรอบ อร่อย
อันนี้เป็นปลาร้า
ไก่กรอบแล้วฉ่ำๆแบบฉ่ำมาก เออจริงๆอ่ะ ตอนแรกอ่ะ flight เราต้องใจกลับบ่ายสามแต่ว่าร้านเนี้ยมันเปิดห้าโมงให้เปิดห้าโมงทำให้ต้องกลับ flight หนึ่งทุ่มก็เลยรอมาแบบ สองสาม ชั่วโมงนั่งในคาเฟ่เมื่อกี้เพื่อสิ่งนี้แล้วร้านเนี้ยมี story ด้วยคือหาดใหญ่มีไก่ทอดเยอะมากไก่ทอดหาดใหญ่ใช่ป่ะแล้วก็มีร้านดังเยอะ แต่ว่ามีเพื่อนคนนึงเขาทำ blind taste ไก่ทอดหาดใหญ่ที่นี่แบบรวมๆกัน ห้าถึงหก แบรนด์ที่ดังๆแล้วทุกคนอ่ะโหวตให้ไก่ทอดมณิตาเป็น the best ไก่ทอดแล้วก็เลยมาร้านนี้เออแล้วมันแล้วมันดีจริงๆเพราะว่าจำได้ว่ารอบที่แล้วมาหาดใหญ่เมื่อ สี่ห้า ปีที่แล้วอ่ะก็มากินร้านหนึ่งก็ ไม่ขนาดเนี้ย อืมแล้วคือแบบ พอให้หอมเจียวมาแบบไม่งกเลยอ่ะเนี่ยอร่อยมากอ่ะ เป็นแบบ finale ปิดท้ายที่ดีนะวันนี้ อร่อย คือวันนี้ตื่นตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าแล้วตะลุยกินคือแบบ จุกมากวันนี้ทุกคนแบบอิ่มจนถึงแบบ จะอ้วกมาแล้วอ่ะคืออิ่มจริงๆแล้วแต่ร้านเยอะจริงๆแล้วมันมีร้านที่ได้ไม่ได้ไปอีกเยอะมากคลิปหน้ามาใหม่นะครับหาดใหญ่นะครับใคร ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub ให้ด้วยนะครับแล้วก็มีร้านอะไรอร่อยๆเนี่ยก็มาคอมเมนต์กันได้เลยนะครับบ๊ายบายเร็ว นี่อันนี้ต้องขอบคุณโชเฟอร์
ราชรถ
ราชรถพาไปนู่นไปนี่แล้วก็เพื่อนๆที่ เรียกว่าอะไรนะทำให้คลิปนี้มีสีสันกับช่วยกินไม่งั้นนะกินทั้งหมดแน่นอน แล้วก็อย่าลืมนะฮะไปสมัครบัตรเครดิต Tomorrow ด้วยเพราะว่าตอนนี้มีโปรโมชั่นสำหรับคนที่สมัครใหม่รับไปเลย cashback ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อใช้จ่ายรูดบัตรในร้านอาหารนะครับแล้วก็รับส่วนลดสูงสุดหกร้อยบาทเมื่อใช้จ่ายที่ Barbecue Plaza นะครับก็คือรูดแล้วได้ cashback เลยไม่ต้องแลก point ไม่ต้องอะไรทั้งสิ้นถือว่าเป็นบัตรที่คุ้มมากๆนะครับก็ไปสมัครกันได้นะครับ บ๊ายบายเดี๋ยวไป airport แล้ว